ประเภทสาเหตุของอุบัติเหตุ แบ่งเป็นสองสาเหตุ นะครับ คือ primary cause กับ proximate cause นะครับ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ได้ย่อมมีสาเหตุ และสาเหตุย่อย มีองค์ประกอบ ของสาเหตุที่แท้จริง อุบัติเหตุรายหนึ่งไม่จำเป็น ว่าจะเกิดจากองค์ประกอบของสาเหตุเพียงสาเหตุเดียวในขณะที่เกิด เหตุอาจมีสาเหตุอื่นเข้ามาซ้ำซ้อนผสมลงด้วยก็ได้นะครับฉะนั้นการสอบสวน หาข้อเท็จจริงเพื่อจะนำไปแก้ไขป้องกันอุบัติเหตุ ควรจะทำอย่างไร ทำอย่างไรที่จะให้ละเอียดละออและลึกซึ้งเพื่อให้ได้ จุด ปัญหา ที่จะแก้ไขให้ได้ทั้งหมดซึ่ง ได้มีการแบ่งประเภทของสาเหตุไว้ดังนี้ Primary cause หรือ ที่เรียกว่าสาเหตุหลัก สาเหตุหลักของอุบัติเหตุ ควรจะมีเพียงสาเหตุเดียวแต่บางครั้งกรณีอุบัติเหตุที่ซับซ้อนซึ่งมีโอกาสในเสี้ยวของวิธีที่เกิดอุบัติเหตุอาจจะมีสาเหตุใกล้เคียงกับสาเหตุหลักซับซ้อนได้เราแบ่งสาเหตุหลักออกเป็นสองประเภทนะครับ Direct cause สาเหตุหลักโดยตรงจะต้องมีเพียงสาเหตุ เดียวเท่านั้นครับเป็นปัญหาเดียวที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ Proximate cause สาเหตุใกล้เคียงอาจจะมีหลายสาเหตุซึ่งเกิด ขึ้นแทรกซ้อนขณะอากาศยานอยู่ใน เหตุการณ์ที่ประสบปัญหา สาเหตุหลักโดยตรงแล้วสาเหตุ แล้วเกิดอุบัติเหตุหรือบางโอกาสที่เรียกว่า Sub Cause ดูตัวที่สองนะครับ Secondary Cause หรือ Contribution Cause หรือที่เรียกว่าสาเหตุประกอบนะครับ ในอุบัติเหตุบางรายหนึ่งๆนอกจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นจะเกิด จากสาเหตุหลัก primary cause แล้วปัญหาที่เกี่ยวโยง มาก่อน ที่จะถึงจุด ที่มีสาเหตุหลักทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องอื่นๆใด ย่อมเป็นสาเหตุประกอบที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ในกรณีที่ การหาข้อเท็จจริงไม่ได้สามารถกระทำได้ ทั้งการสอบสวนและวิเคราะห์สาเหตุ แต่ corrective action ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้อง นำมาใช้เป็นเครื่องมือในการแก้ไข จึงควร ให้กำหนดว่า สาเหตุหลักไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอน undetermined สาเหตุประกอบ ก็ย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความน่าจะเป็น possibility จึงใช้สาเหตุที่คาดว่าจะเป็นไปได้ probable cause แทนนะครับ